สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ในหัวข้อ ทำไมเขาถึงเงียบไป เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ทำไมเขาถึงเงียบไป ลำพัง ใบนี้เขาอยู่ลำพัง เหมือนเขามีปัญหาที่ต้องคิดต้องแก้นะคะ มีคนมากมายแต่เขาก็อยู่ลำพัง โดดเดี่ยว เหมือนเขาคิดจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนนะคะ อยู่ลำพังคิดลำพังสองเรารู้กัน เหมือนคุณกับเขารู้กันนะคะ ในปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาเงียบไปเนี่ยค่ะ เหมือนคุณก็รู้ เข้าใจ มีปัญหากันเนี่ยค่ะ จับมือไว้แต่ไปคนละทางนะคะ แต่ก็ยังคุณมีเขา เขามีคุณ ก็ไปคนละทาง ยังนิ่ง ยังเงียบส่อง แต่เขาเงียบ แต่เขาก็ยังส่องคุณนะคะ เนี่ย เขาก็ยังมีคุณอยู่ มุ่งหมาย ถ้าเขานิ่ง เขาเงียบ เขาไม่พูด เขาไม่ทำอะไร แต่เขาก็ยังมีคุณอยู่ ยังจับมือไว้ แต่ไปคนละทาง เขานิ่ง เขาเงียบนะคะ เขาก็ยังมีคุณ เขายังจับมือคุณไว้ ก็ตามส่องมองคุณอยู่นะคะ คืนเข้าหอแต่เขาก็ต้องการที่จะมีคุณพูดคุยกับคุณ ปรึกษาในเรื่องการงานการเงินการใช้ชีวิตนะคะ ก็ยังมีคุณ แต่ตอนนี้เขาอยู่ลำพัง เหมือนโดดเดี่ยว นิ่งมีปัญหานะคะ เขามีปัญหา หรือเขาก็ต้องคิดต้องทำอะไรสักอย่างนี่ค่ะ อยู่คนเดียว นิ่ง อยู่ลำพัง คิดอยู่ลำพัง เขาวงกต เขาอยู่ในเขาวงกตความซับซ้อนด้วยนะคะ ที่เขานิ่งเงียบ เพราะยากที่จะออกจากเขาวงกตซับซ้อนมากในปัญหานี้นะคะ เขาก็นิ่ง เขาก็คิดนะคะ อยู่ลำพัง มีปัญหา ใบนี้ของรัก แต่เขาก็ยังรัก คุณเป็นของรัก เขารัก เขาหวง เขาห่วงคุณอยู่ ชนะมาร เขาแต่เขาต้องการเอาชนะอุปสรรคปัญหาอยู่ค่ะ เนี่ย ใบนี้ก็มีปัญหาที่ต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหา ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ ต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา แต่ก็ยังมีคุณอยู่เนี่ยค่ะ ที่เขานิ่งเงียบ แต่เขาก็มีคุณ มุ่งหมายคิดวางไว้ ชนะอุปสรรค แล้วก็มีคุณ ยังจับมือคุณไว้ ใบนี้เฝ้าดูแล เขาต้องการดูแลคุณ แล้วก็ให้คุณมาดูแลเขานะคะ แต่เขาก็ได้แต่ส่องแต่มอง แต่เขาก็ยังมีคุณ ใบสรุปค่ะ ใบนี้ไม่ไม่บังเอิญเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ไม่ใช่เหตุบังเอิญ เขาก็ยังมีคุณอยู่นะคะ ถึงเขานิ่งเงียบ ทำไมเขาถึงเงียบไป เขามีปัญหานะคะ เนี่ย ใบแรกมาก็อยู่ลำพัง คิดอยู่คนเดียว มีปัญหา ยากที่จะออกจากปัญหาได้ เขากำลังหาทางออกนะคะ เขาอยู่ในเขาวงกต แต่เขาเนี่ยค่ะ เขามุ่งหมายคิดที่จะมีคุณมาดูแลเขา เขาอยากดูแลคุณ คาดหวังตั้งใจที่จะมีคุณเนี่ยค่ะ ส่องมองคุณอยู่ ใบนี้ก็มองก็ส่องนะคะ ติดตามชีวิตคุณ ถึงเขานิ่งเงียบ แต่เขาก็อยากรู้คุณเป็นอย่างไร ชีวิตเหมือนโดนแกล้ง แรกพบศพหน้า เขาอยากพบเจอหน้าคุณนะคะ รอ ยังรอที่จะพบ ทำไมเขาถึงเงียบไป เขามีปัญหานะคะ เงียบ เหมือนว่าปัญหานี้ คุณกับเขารู้ คุณรู้ สองเรารู้กัน ยังรู้ รู้ว่าที่ ที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยค่ะ ที่เขาอยู่ในเขาวงกตยากที่จะออกมาเนี่ย แต่เขาก็มอง เขาส่องถึงนิ่งที่เงียบไม่พูดกับคุณ เงียบไป เขาก็มีคุณอยู่นะคะ เขาก็ยังรอ ก็ยังรอที่จะพบศพหน้าคุณ ที่จะมาดูแลคุณ คุณดูแลเขา เขาอยู่ในปัญหาอยู่นะคะ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ